ครับตอนนี้เราอยู่ที่ ข่วงสมเด็จพระนเรศวรนะฮะ บริเวณบ้านปางควาย อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่นะฮะ ข่วงอนุสรณ์สถาน บ้านปางควายนะครับ เป็นพระพาเทิดพระเกียรตินะฮะ400 ปีสมเด็จพระนเรศวร ตอนนี้เราจะขึ้นไป สาเหตุที่เรามาวันนี้ก็เพราะว่าเรา นำไก่ชนนะครับมาถวายนะ ครับบริเวณข้างนอกแล้วก็จะเป็น สถานที่จุดธูปเทียนนะครับหมายถึงว่า ข้างในนะฮะข้างในก็เขาไม่ให้ปักธูปเทียนนะครับ จุดธูปเทียนข้างในแล้วก็เอามาปักข้างนอกนะฮะถวาย นี่นะฮะมีไก่ชนเยอะไปหมดเลยครับเนี่ย เยอะไปหมดเลย ตลอดสองข้าง ทางนะครับ นี่ครับ เนี่ยเต็มไปหมดเลย นะฮะ อันนี้เขาขึ้นบันไดแล้วครับ ต้องถอดรองเท้าด้วยนะครับนี่ฮะ โอ้ย เหนื่อย อันนี้นี่ก็ไก่ชนเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ ห้ามจุดธูปเทียนบริเวณนี้ นะครับก็ไม่อยากให้เกิดไฟไหม้นะฮะ นะครับข้างในครับบริเวณข้างในครับ พอดีเป็น ในภายในพระพลานะครับ อันนี้เป็นรูป เหมือนนะฮะรูปหล่อของ ทางสมเด็จพระนเรศวรนะฮะ เป็น นั่งนะครับ
กำลังถวายนะครับ ถวาย ไก่2ตัวแก่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ คุณ wittaya chumpukam จะสอบได้นะครับก็เลยมาถวายไว้ก่อน แค่สวดมนต์ยาวเลยนะครับ ยกไก่ถวายนะครับ ไก่สองตัวนะครับตัวซ้ายตัวขวา
หนักหนักมากนะเนี่ยไก่เนี่ย
ไก่ตัวหนักนะฮะ
ถวายแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้ข้างนอกนะครับ
เอาวางไว้คนละข้าง เอาจะยกไปไว้ข้างนอกแล้วไว้บนนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวให้คนที่เขามาเขายกไป
เอาได้
ก็ยกกลับมาครับ
โอ้กลับว่ายกกลับอีกแล้ว
ยกไปยกมายกไหวนะครับ เอาไก่นั่นนะครับไก่ก็หันหน้าเข้าหาพระองค์นะครับ ขอ ถวายตัวนะครับเป็นไก่ในพระยุคลบาทของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ
เราไปเถอะ
ครับ ไปแล้วนะครับ
ครับตอนนี้เราถ่ายในพระพานะครับ ตรงนี้เป็น บริเวณที่ประทับ ของสมเด็จพระนเรศวรนะฮะเป็นรูปหล่อนะครับรูปเหมือนนะฮะ อันนี้ก็เป็นในอริยบทก็
โอมพิงพิพินชุ
นั่งนะฮะ และข้าง พระหัตถ์ข้างซ้ายก็ถือดาบ ข้างขวาก็คือ ถือเหมือนคนโทนะฮะเหมือนคนโทก็ เป็นตอนหลังน้ำนะครับหลังน้ำประกาศอิสรภาพ นะครับข้างหลังนะครับข้างหลังก็เป็น
เขาเรียกพระเต้า
อะไรนะ
พระเต้า
พระเต้าอ๋อพระเต้านะครับ ข้างหลังก็เป็นมณฑปนะครับมณฑป ตรงนี้เป็น พระสยามเทวาธิราชนะครับข้างหลังเลยนะครับ ก็สวยงามครับ
เย็น
อากาศเย็นนะฮะอากาศเย็นตรงนี้นะครับ
เย็นเย็น
ก็ ใครผ่านไปผ่านมาก็เชิญชวนได้แวะนมัสการด้วยนะครับ ก็ ตรงด้านขวานี่เป็นรูปของพระเอกาทศรสนะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่ครับ ด้านซ้ายมือเป็น รูปของพระนางสุพรรณกัลยานะครับ ตัวนี้นะครับ นี่บริเวณหน้าต่างหน้าต่างก็จะเป็นรูป ยุทธหัตถีนะครับยุทธหัตถี ในท่าต่างๆนะครับ ที่เคยเอาลง ใน วิดีโอไว้ให้ในรูปนะครับให้ดูครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เราเดินทางออกแล้วนะครับ นี่ประตูด้านหน้านะครับ นี่นะฮะ ประตูสองข้าง ปกคดดวงพระขัน อ๋ออันนี้นี่ตรง ตอน ไหนเอ่ย ตอนชนช้างนะครับชนช้างแล้วก็ มีการ ฟันพระแสงของเงานะครับ อันนี้เราจะเดินทางกลับแล้วนะครับ นี่ครับมี ช้างศึกอยู่สองด้านนะครับ ตรงทางขึ้นนะครับ ตอนนั้นก็เป็นธงชาตินะครับก็เพิ่งทำพิธีบวงสรวงถวาย เสาธงให้ไปไม่นานนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็ภาคเอกชนนะครับ ดำเนินการนะครับแล้วก็มีส่วนราชการ อบต.อะไรร่วมด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับก็ ข่วงอนุสรณ์สถานสมเด็จพระนเรศวรนะครับที่บ้านปางควายนะครับ
ไหม คนร่วมใจ ร่วมปองแสงสุขี แต่กระเทียมต้องสามผู้และสันดวงนี้ สุขวีเกษตรกรคนบ้านไทย บึงบ้านจองต้นทางไปตำบลเหนือ บ้านไม่หัวเกลือห้วยไกลไม่หลอกลวง หลากชนเผ่า ร่มเย็นเป็นบ้านเพียงหลวงรักสุดสวงแต่แสนได้ที่สา เที่ยวสะทุกไปพระสุขใจแสนสุขดินแดนแคว้นไทยใน wianghaeng รวมรักษาประเพณีให้แข็งแกร่ง มาร่วมแรงร่วมใจรักบ้านเกิด
เที่ยวไป แดนไกลชายแดน ดินดินแคว้นพระองค์ดำทางทิศเหนือ นางนาครผู้คนต่างชนเชื้อ มนทางเหนือผ่านเชียงดาวเลี้ยวซ้าย พาแน่จา มุ่งหน้าตามป่าเขา พอถึงแล้วประตู wianghaeng แม้แต่ป่าควายเปรียบเหมือนดุจกำแพง บ้าน wianghaeng แดนดินลามาลา ด้วยโอกาสไทยมีสิ่งหนึ่งและภาษา เหนื่อยหยุดพัก กองลมให้พอเพียง แต่หากแม่พันน้ำมนต์ชนชาวกะเหรี่ยงแววแววเสียงสามหมื่นคนบ้านไทย บางกอกบ้านข้ามา ลา แสนไหว คนร่วมใจ ร่วมมองแสนสุขี แต่กระเทียมต้องสามผู้และสันดวงนี้ สุขีเกษตรกรคนบ้านไกล เมืองบ้านช่องต้นทางไปตำบลเหนือ มันไม่คงเครือห้วยไกลไม่หลอกลวง หลากชนเผ่าร่มเย็นเป็นบ้านแห่งหลวง รักสุดสูงแต่แสนแดนที่สยาม เที่ยวสนุกไปพระสุขใจแสน สุดดินแดนแคว้นไทยใน wianghaeng รักประเพณีให้แข็งแรง มาร่วมแรงร่วมใจลา
เอาเลยโหเลย
โอเล